วันนี้เราจะเอาเจ้ารถไฟนอกรางคันนี้ที่เราเพิ่งแต่งไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับเอามาวิ่งงานในบริษัทโรงโม่หนึ่งวันนะครับซึ่งทางบริษัทโรงโม่เนี่ยนะครับเขาได้ทำการเปิดหน้างานใหม่นะครับก็คือระเบิดหินอยู่บนภูเขานะครับและเขาก็ได้ทำการติดต่อมาหาผมกับน้อยเกมให้ไปขุดเอาหินเนี่ยนะครับแล้วก็เอาไปส่งซึ่งหน้างานในเมืองนี้บอกเลยว่าโคตรแคบนะครับแล้วก็โคตรวุ่นวายนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่านะครับ พอดีทางโรงโม่เนี่ยนะครับผมเขาได้ทำการเปิดหน้างานใหม่นะครับผมก็คือระเบิดหินอยู่บนภูเขานะฮะเขาก็ได้ทำการติดต่อมาหาผมกับน้อยเกมนะครับให้ไปขนหินให้นะครับผมอ่าแล้วก็เอาไปส่งที่ในเมืองนะครับผมบอกเลยว่าวุ่นวายอีกแล้วนะครับผมเข้าเมืองทีไรนี้บอกเลยว่าโคตรวุ่นวายนะฮะเพราะว่ารถมันเยอะนะครับผมแล้วก็หน้างานมันแคบนะฮะซึ่งนะครับผมหน้างานที่เราจะขึ้นไปขนดินเนี่ยนะครับอยู่บนภูเขาตรงนู้นนะฮะที่เขาระเบิดใหม่นะครับผมอ่าเดี๋ยวเส้นทางจะไปยังไงนะครับผมหน้างานจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับซึ่งวันนี้นะครับผมมือขับแมคโครมือหนึ่งของเรานะครับผมก็ไม่ได้มาเล่นด้วยนะครับผมก็เลยต้องขับรถแมคโครเองอ่า โอเควันนี้เรามากับอ่าลูกชายคันใหม่นะครับผมนี่รถไฟนอกรางครับผมบอกเลย
ยังเลย
<laughs> เดี๋ยวเกมมากับอะไรอะเมกาใช่ไหม
ใช่พี่เมกา
อ่า
ตึง
ลุยลุยลุย
โอ้นาน
นี่แหละทางขึ้น แค่นี้บอกเลยว่าจิ๊บจิ๊บครับผม
ใช่ โอ้รถผมแรงจัดอ่ะโคตรชิวอ่ะผมปล่อยคันผมอันนี้ผมไม่ได้กดนะเนี่ยมันไหลเองเนี่ย
เกมเห็นรถแมคโครเปล่าเกมอยากไปทางลัดไหมเกมพุ่งลงไปเลยนี่
ไม่เป็นไรครับผมอ๋อผมเห็นละ
<laughs>
แล้วผมจอดข้างล่าง
โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบล่วงเกือบล่วง
เพื่อความสมสมจริงนะทุกคนนะน้องๆชอบนะผม
แล้วทำไมเสียงรถมันเบาซะเหลือเกินนี่ ไหนดูสิ
โอ้จะล่วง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 เอาปิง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  นึกว่าปิงขึ้น ไม่ไหวเลย แต่ถ้าเสียงรถไปก็ต้องขออภัย
โอเกมดูทางดิ ทางลุงโม่เขาได้ทำการเปิดหน้างานใหม่นะครับผมอ่าระเบิดหินอยู่บนภูเขานะฮะนี่ครับเขาได้ทำการอ่าสร้างหน้างานใหม่ครับอยู่ตรงนี้นะฮะเพิ่งระเบิดเสร็จมันๆเลยนะครับโอ้โหเรียกเรามาประเดิมงานแรกเลยนะฮะ
ได้ครับผม วันนี้เราจะขับอ่าเจ้าโคมัสุนะผมโคมัสุ พี ซี สองร้อยส่วนพี่ไม้ขับโกเบนะครับผม
ล็อกลูกดีกว่า อ๋อหลบนะครับหลบนะครับ รถหล่อแห่งเมืองอุบลนะครับผมอ่า
มา
เกมเคยเห็นรถไฟนอกรางเปล่า
รถพี่อะแต่รถพี่เปิดได้เปล่าพี่
อ่า <laughs> อะไรนะ
รถผมเปิดได้นะรถผมเปิดได้นะรถพี่เปิดได้เปล่า
นี่เกมจะดูปะล่ะนี่เกมจะดูเปล่านี่โอ้โถ
โอ้
นี
โอ้ระดับระดับนี้เขาทำโค้ดเองเนาะ
่ เออ
ไม่น่าทำโค้ดเองแล้ว <laughs> มา
<laughs>
เราขับโคมัสุแล้วทุกคนนะ
โอ้เริ่มงานแล้วว่ะทุกคนดูดิ จอดรถก็ไม่ตรงอ่ะไม่ใช่ไม่ตรงดิจอดรถผิดตำแหน่งไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราเดินหน้ามาหน่อย โอ้ขุดใหญ่เลยอะดูดิทุกคนเขาเปิดเปิดงานไม่รอเราเลยอะ
เอาเป็นว่ารีบ
อ่าเร่งเครื่องด้วยเกมเร่งเครื่องด้วย
ผมเร่งแล้วตอนนี้
อ่าตั้งใจครับผมตั้งใจทำงานนะฮะ หาเงินมาส่งงวดรถ
ครับผม
<laughs>
อนาคตเราจะได้รถเก็บเก็บนะครับผม
หาเงินมาส่งงวดรถนะไม่ใช่อะไร
รถผ่อนนะพี่โอ้โหผมซื้อสดอะ
<laughs> เชสซื้อสดเหรอแล้วแล้วเสียปาล์มอะ <laughs> ไอ้ปาล์มซื้อสดอ่ะไอ้ปาล์มไอ้ปาล์มซื้อมา
ฟาร์ม แมคโครอ่ะแมคโครหอยฟาร์มไอ้ฟาร์มซื้อสด
ไม่เราอันนี้ไง เราแบบว่าดาวมาไงเออเอามาเอามาผ่อนเป็นเดือนใช่ไหมทุกคน เราไม่ได้รวยเหมือนพี่น้อยเกมนะฮะ ในเกมนี้บ้านโอ้โหหลังละเป็นสิบล้านนะครับผม
จะแย่ละผมทุกวันนี้แค่จะซื้อถังขยะกินข้าวทุกคน
คือไอ้รถแมคโครเนี่ยมันชอบขยับไปเหรอ
พี่ต้องจอดตะแคงนะพี่ถ้าพี่จอดตรงมันไหลออก
ไม่พี่พี่จอดอันนี้นะจอดเอียงนะแบบว่าหันข้างอ่ะ
ใช่ผมหันข้างแต่มันนั่นก็ไม่ไหล
เนี่ย
แล้วรถเพราะว่ารถแมคโครผมเป็นแมคโครใหญ่
ไม่รู้อ่ะของเกมรุ่นอะไรอ่ะสองร้อยใช่ไหมของพี่ร้อยสี่สิบอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ว่าแล้วอะไรวะ เทก็ไม่ตรง
ไหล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 เอาสีรั่วเอาสีรั่ว
เกมจะใส่เต็มไหมอ่ะ
เต็มลำครับผมเพราะว่ารถผม
พี่ว่าพี่ใส่ไม่เต็มดีกว่า เข้าเมืองเดี๋ยวตำรวจจับนะฮะ
ผมไม่ไม่ไม่แบบว่าไม่ผลไม่คุ้มเลยอ่ะ ยากมากเลยนะ
มันต้องรู้จังหวะของมันเวลาขุด เนี่ยเห็นไหมอ่าต้องรู้จังหวะของมันนะครับผม
แต่ว่าผม
ถ้าไม่รู้จังหวะนี่คือแบบรถมันจะกระโดดนะครับกระโดดแรงด้วยนะไม่ใช่อะไร
กระโดดจนว่าพี่ว่าหายไปเลยตรงนั้น
เออ <laughs> ดูดิมันตวักรถแมคโครเข้าไปหาหน้างานอ่ะไปหากองดินอ่ะ
โอเครถ รถเราเต็มลำแล้วทุกคน
โหเต็มแล้วเหรอทำไมเต็มเร็วจังอ่ะ
เรียบร้อย
ของพี่ยังไม่เต็มเลยตอนนี้
มีห้าพัน รถผมมันดีกว่า เราปลดล็อกนะผมปลดล็อกแล้วเอาเราแม่เราส่งให้มอเตอร์ไซค์ดีกว่า
อ๋อเต็มยังเอ่ยเต็มยังเอ่ยโอ้หนักท้ายว่ะงานนี้หนักท้ายว่ะทุกคน หนักท้ายครับบอกเลย ถ่วงท้ายฮะถ่วงท้ายเดี๋ยวใส่ด้านหน้าหน่อย
ครับ ผม
เออรถแมคโครคันนี้ขับดีว่ะ รถแมคโครไอปาล์มอ่ะ
ใช่ผมมองมองไม่เห็น
ผมพี่ว่าพี่พอแล้วว่ะรู้สึกว่าแบบว่าหนักท้ายมากเลยอะตอนนี้
ผมว่าผมต้อง
<laughs>
ตัวเกียร์แล้วนะทุกคนนะไม่งั้น
โอ้โหดูดิ
โอ้
เดี๋ยวใส่ตัวลูกบ้างครับผม
ผมเราก็ตักไปเรื่อยๆนะ
ตัวลูกเออทำไมมุมกล้องพังวะเนี่ย ชิบหายแล้วเดี๋ยวเราหันมุมกล้องใหม่ก่อน เฮ้ยมุมกล้องทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ
แล้วก็พี่ไม้อยู่
อ่าได้อยู่ครับผม ผิดพลาดทางเทคนิคอีกแล้วอ่ะ โอ้ยตัวลูกจอดอย่างไกลเลยเดี๋ยวเราต้องเดินหน้ารถแมคโครไปหาซะละ
แล้วครบหมดเลย เราใกล้เต็มแล้วนะทุกคนนะ แป๊บนึง
ของพี่ยังไม่ได้เสร็จตัวลูกเลย
เรียนเรียน
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
เรียนเรียนมา
ใกล้เกินไป ใกล้เกินไปก็ไม่ดีห่างเกินไปก็ไม่ดี โหขุดใหญ่เลย
นะ
ผมมาสู่อ่ะขุดอย่างเร็วอ่ะทุกคน
อ๋อคนขับมาทำนานนะ โอ้เลยนะเนี่ย ประมาณสองตักก็น่าจะเต็มมารถเราเนี่ย
ของพี่ยังไม่ถึงครึ่งเลยตัวลูก เรื่อยๆแล้วกันนะครับผม ไม่ต้องรีบฮะไม่ต้องรีบ เอาเอาเลยเลยเลย
เออ ตักเดียวผมน่าจะตักสุดท้ายแหละโคน เลยอ่ะ โอเคเต็มแล้วคน เอาผมขับเครื่อง หรือไม่ก็น่าจะเต็มแล้วทุกคนที่น้อยเกมอยู่
โอ้โหพี่น้อยเกมเขาขุดเสร็จแล้วว่ะทุกคนดูดิ
ต่อตัวลูกก่อนนะทุกคนนะ โอ้กล้านะผม บางทีนะผมต่อบางที จอดรอครับผมตอนนี้เราจอดรอพี่ไม้มานะทุกคนนะ ระหว่างจอดรอครับผมใช่ครับผมเราก็ต้องถ่ายรูปครับ ถ่ายรูปปก เดี๋ยวผมถ่ายรูปปกรอนะพี่
โอเคครับของพี่ก็น่าจะใกล้เต็มแล้วแหละอีกประมาณหนึ่งเมื่อกี้ เออรถคันนี้ขับดีว่ะ
แล้วพี่ไม้เต็มไหม
โอ้ยังไม่เต็มอีก
เต็มแล้วพี่ลงแล้ว
โอเค เต็มแล้วนะครับเต็มแล้ว
ลงออกลงไปรอตีเข่านะพี่
โอเคโอ้โหเสียงดังมากเลยอ่ะ ไปทุกคน
เดี๋ยวเราลงไปรอก่อนนะผม
โอ้น้องเกมไปไม่รอเราเลยครับดูดิ
ไป ผมกำลังขับลุยทางโหดอยู่พี่ โคตรชิลโชคดีที่เราไม่ได้ขนขึ้นนะเนี่ยทุกคนเราขนลง
ใช่ โอ้บอกเลยถ้าขนขึ้นนี่คือแบบว่างานหยาบนะครับผมแบบนี้
ผ่านแล้วผม โอ้ยเนินหลุมอู้ที่มันไม่ได้ทำ smooth ไว้ตัวนี้ ไปโดนนะ
โอ้ตรงนี้น้ำน้ำน่าจะซ้ออะเกมน้ำน่าจะซ้อ
ไม่เขาไม่ได้ทำ smooth ครับ
<laughs> โอ้ตรงนี้เนินนิดหน่อย
ไป
ชิบหายแล้ว
โอ้หนักมากหนักมาก โอ้ยผมขึ้นได้อยู่ไม่กล้าผมขึ้นรอด โอ้ยรอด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  รอดไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พี่ไม่ได้รอดได้
โอ้รถโคตรหนักเลยอ่ะเกม
แล้วผมก็หนักไม่ต่างอะไรกับพี่เลยใส่เต็มลำมาทั้งคู่เลย
แล้วตอนนี้โคตรชันอ่ะดูดิแล้วจะขึ้นได้หรือเปล่า
ได้พี่ได้ผมเชื่อผม
เอาแล้วไม่น่าไหวนะครับผมตัวนี้
อ่า ไหวไหมพี่ ได้ไหม
สบายครับผมได้อยู่นะฮะ
เราดูพี่ไม้ก่อนทุกคนพี่ไม้ขึ้นรอด
โอ้ โอ้เป็นไง ล้อนี่คือแบบว่าเลยไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วอะลงหน้าผาไปแล้วอ่ะล้ออ่ะทุกคนเอาล้อซ้ายค้ำดินไว้อ่ะทุกคนแล้วก็ล้อขวานี่คือแบบ ออกไปนอกหน้าผาแล้วอ่ะทุกคนแบบว่าโคตรเทพโคตรเซียนอ่ะ
โอ้ยไม่ถึงเลยทุกคนนะทางนี้ เดี๋ยวเราต้องตีวงนะผม นี่ขับไม่เป็นนี่ ตายนะทุกคนนะ
เฮ้ยทำไมทางมันเป็นแบบนี้ไหม
ไม่น่าตาย
<laughs> ดูทางดิ ทางไม่ smooth เลย
ที่ฝนน่าจะมาพี่
นี่เกมดู อันนี้คือโรงโม่นะครับผมที่เขาจ้างงานเรานะฮะ อันนี้หน้างานเก่าเขานะครับผมนี่ครับ อันนี้เขากำลังเปิดหน้างานใหม่นะฮะ
ใหญ่มากทุกคนดูดิ ไปตามตูดมาละทุกคน เราลงไปก่อน มันจะเป็นการขวางทางกันนะทุกคนนะ ปูนก็เยอะแท้ลา มาแล้วมาแล้วทุกคน
โอ้อย่างซิ่งอย่างซิ่ง
จะถึงเขาละ
โคตรแรง
แต่ผมแนะนำว่าอย่าซิ่งดีกว่าพี่
ตอนนี้พี่กำลังลงเขา
เออ ผมลงมาถึงแล้ว
เอ๊ะมันก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
ใช่พี่ จิ๊บกับพี่ไม้นะผมเราไม่รู้ว่าต้องไปทางไหนนะทุกคนนะแล้วพี่ไม้พุ่งมาอย่างไวไงทุกคน เดี๋ยวชาพูดาเดเท่เดเจโก
ไหน ไปไงไปทางไหนดีอ่ะ
ไม่รู้พี่ไปทางไหนอ่ะ
ไปไปไปตามพี่มาตามพี่มาเดี๋ยวพี่พาไปท่อง ไปท่องโลกกว้าง <laughs> ไปเที่ยวเมืองครับไปเที่ยวเมือง โอ้ขับช้าว่ะ ขออนุญาตแซงครับผมนี่ดูบางฝุ่นบางฝุ่นโคตรใหญ่
จบ มันไม่เบรกให้นะพี่
ปั๊บนี่
ไม่เอา ตามทางตามหลุมไปเรื่อยๆ
เออเฮ้ยเบรกไม่อยู่เกมโอ้ยเบรกไม่อยู่เบรกไม่อยู่ โอ้แล้วรถเก๋งมาพอดีเลยอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
เกือบไปแล้ว อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่มันขับคล่อมเลนมาว่ะ
พี่ อยู่ดีๆก็ เอ็น พี ซี ก็ชนกัน
เฮ้ยมันขับคล่อมเลนมาเมื่อกี้อ่ะ
บอกแล้วมันข้างหน้า เอ็น พี ซี แบบโอ้ย ล้อเราจอดอยู่ตรงนั้นตรงนี้
เดี๋ยวเราเลี้ยวตรงนี้นะครับผม
เจอที่เดิมเลยเหรอพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่อีกที่หนึ่ง เดี๋ยวพี่พาไป บอกเลยว่าหน้างานนี้คือ เอาง่ายก็ต้องถอยแบบถอยพับลูกเข้าอ่ะ
ขึ้นเลยครับผมเดี๋ยวเราตามตูดไปเรื่อยเลย
หนักมากเลยอ่ะทุกคน
ได้ ไปทางไหนเราที่นั้นแหละทุกคนนะ เซฟไม่ได้เราก็ไปข้างนอกผม
เฮ้ยไปทางไหนแล้ววะ <laughs> หลงทาง
เอา เกียร์ขับรถครับผมเกียร์ขับรถ
เฮ้ยมีรถตำรวจด้วยครับผม
ตำรวจ ตำรวจสร้างโอ้ผมแหลกมากเลยเนี่ย
เฮ้ย ผิดทางว่ะเกม
เอา
ผิดทางผิดทาง
เอา
พี่ก็นึกว่ามันเป็นทางเลี้ยวอ่ะเกมถอยก่อนถอยก่อน เอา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 
ล็อกมือผมติดแล้วมือผมติดแล้วไม่ได้แล้ว
สวยแล้วครับทุกคน หาทางออกก่อน ถ้าหาทางออกไม่เจอก็ออกทางเข้าไปเลย
อ๋อทางนี้มันอะไรพี่โกดังอะไรอ่ะ
ไม่ใช่อ่ะพี่เข้าผิดทาง
นี่เข้าไปกลับ กลับรถ
พี่เข้ามาผิดทางครับผมโทษทีนะฮะ
ไม่พาผิดทางครับผม
อันนี้มันเป็นโรงงานขยะนี่หว่า หลงทางจนได้อะ แล้วก็เลี้ยวไม่พ้นด้วยไง
เนี่ยพี่เขามีตรงนี้ให้เลี้ยวพี่โอ้โหพี่ไปเลี้ยวทำไมตรงนั้น
อะไรพี่ก็ว่าอยู่
โอ้ยชน
โอ้ยเจะแม่นเนาะ
อ่า ไปทางไหนพี่ไปเลี้ยวตรงไหน
พี่หลงอยู่สามรอบแล้วไอ้แมปไอ้แมปเนี่ย จี พี เอส ก็ไม่ตรง จี พีเอสนี่มั่วจัดเลยอ่ะ
ใช่ไหมผม
จี พี เอส อ่ะ
ใช้งานไม่ได้พี่ผมบอกเลย พี่แม่เขาเปิดไฟครับผม
<laughs> เรียกมาทางนี้ครับผม ขออนุญาตแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบังต้นไม้ เฮ้ย ไปทางไหนวะ ทางนี้หรือเปล่า ทำไมเราแบบว่าหลงทางบ่อยจังเลยอ่ะ
<laughs> พี่อยู่ตรงไหนพี่ พี่ดูก่อนไหม
ได้แล้วได้แล้วพี่เจอแล้ว โอ้ยพี่โคตรเกลียดเลยอะวงเวียนเนี่ยมันจะทำเป็นสี่แยกก็ไม่ทำนะ เพื่ออะไรก็ไม่รู้
ใช่พี่เพื่ออะไรก็ไม่รู้เยอะชิบหายเลยแบบนี้ เยอะจนรับไม่ได้ โอ้แรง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 มากรถกระตุกมากขออภัยในความแตกนะครับผม โอ้ยลงมา
ใช่หรือเปล่า ใช่ซอยนี้หรือเปล่า น่าจะใช่ ภาวนาให้ใช่
ไปไหนพี่
น่าจะใช่อ่ะ น่าจะซอยนี้แหละมันจะเป็นที่โล่งอ่ะ
ตอนนี้
อ่านี่ไงพี่ว่าพี่เจอแล้วแหละ โอเค อ่า
เยอะ
เจอแล้วเจอแล้ว <coughs> เดี๋ยวเกม
มากเลยนะพี่ผม
เดี๋ยวเกมอย่าเพิ่งอันนี้นะ เดี๋ยวเกมอย่าเพิ่งอ่าอย่าเพิ่งจี้มา เกมเบรกก่อน เกมเบรกก่อน
อ๋อนี่เหรอพี่รู้แล้ว
ใช่ นั่นแหละ นั่นแหละ
พิมพ์ให้ เอ็น พี ซี มาแป๊บ
ได้เลยครับผม เดี๋ยวมาดูการถอยเอออนของเรานะฮะว่าฝีมือของเราเนี่ยมันจะดีพอหรือเปล่านะครับผมในการขับรถพ่วงนะฮะ อืม คือเอาจริงผมก็ไม่อยากจะคุยนะทุกคนนะในการแบบว่า ขับรถพ่วงอะไรอย่างเงี้ยนะ
พี่แก้
โอ้ my god
ชน
เอ้ย
ไปไม่ได้ไปไม่ได้ไปไม่ได้
ไอ้เชื่อไอ้ดิ เชื่อพี่พี่เรียนมาโถ
ตอนตอนลูกชนนั่นน่ะ
ไม่ชนโถ เดี๋ยวพี่ทำให้ดูโถเอ้ยนี่
โอ้โห
มันเป็น step ครับผมแม่ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผม
แต่ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้อยเกมนะผม
เย้อะไรวะขายของมาทุกคน
ช่องใหม่ผู้ติดตาม สองพัน นะผม ฝากกดติดตามช่องนี้นะช่องนั้นก็ไม่ต้องไปติดตามผมไม่ดีละ มันหายวับไปกับตาแล้วผมแบบไอ ช่องนั้น
แล้วทำไมมันถอยยากจังเลยเดี๋ยวนะเกมพี่โยกแป๊บหนึ่ง โอ้ไปซะแล้ว เดี๋ยวโยกแป๊บหนึ่งนะฮะ ขออนุญาตละกันครับผม ขออนุญาตโยกรถแป๊บหนึ่งนะฮะอ่าเพื่อความแบบว่าซื่อตรงเออไม่ใช่นะถอยตรง โอเคพี่ดำแล้วเด้อ
ให้ผมมุดเข้าไปหน่อยได้ไหมพี่
โอ้ใจเย็นๆดิลูกพี่โอ้โหลูกพี่รีบจัดเลยอะ
เดี๋ยวรอพี่ไม้ออกมานะผมเดี๋ยวเรามุดต่อ
ยังเอ่ย
หมดแล้วยางพี่ แบบนี้หินค่อยๆลงพี่ต้องเดินหน้าพี่โอ้ แล้วพี่ที่เรามาเทข้างหน้า
หมดแล้วป่ะ
โอ้พี่อย่าพี่อย่าเดินหน้ายังยัง
อือ
และขึ้นมาสูงๆเลยหมดแล้ว
อืมโอเคเดี๋ยวไปเลยนะเดี๋ยวพี่เทตัวแม่แป๊บหนึ่ง
พี่ไม้เขารักไก่ครับผมโอ้โหเขาไม่ยอมออกมาเลยอ่ะ
อืม
ไม่ไหวเลยทุกคน
ไม่ก็เอาทีเดียวให้เสร็จไงไม่ต้องเข้าหลายคันไง เนี่ย
เข้าไปเทข้างในเลยพี่ไม่งั้นเดี๋ยวมันมันจะโผล่มาข้างหน้าเลยพี่
ยี่พี่ดูเกมนี่
ไม่พี่มันดีไอหินพวกนี้มันลงช้ามัน
ไอ้ถมทับกองขยะได้ไหมนี่
เราต้องเปิด
เหยียบไปเลย
ก็คงเหมือนกัน
นี่ถมไปเลยครับผม
อ่า
งานแรกครับงานแรกกับเจ้ารถไฟนอกรางของเรานะครับผม เออติดเสร็จแล้วเนาะ เอา เกมชิบหายแล้วเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่โห
รอดังลงครับพี่รอดังลง
<laughs> เกมเล่นขวารถ เอ็น พี ซี มาเลยทุกคน เดี๋ยวนะ
ผมหลบให้ไอ้ เอ็น พี ซี คันนี้ไปก่อนพี่
อ้าวทำไมต่อไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวเกมอย่าเพิ่ง
อ๋อ
โอ้โหรีบไปไหนนี่
ไม่ไม่ผมหลบให้ เอ็น พี ซี มันไปหลบให้ เอ็น พี ซี มันไปเฉยพี่ไม่งั้นเดี๋ยว
เออให้มันอยู่นั่นแหละแล้วแมปนี้มันเป็น เอ็น พี ซี ไม่ได้ด้วยนะ นั่นไง
เฮียขับรถครับผมเฮียขับรถ นั่นไงจะมาใส่ดาบเราซะละ ถอยยากอยู่นะทุกคนนะ พี่ไม้ไปไหนอะพี่
เนี่ยพี่มาจอดไอ้มันจะเป็นอ่าที่จอดรถอ่ะเอ้ยอะไรเนี่ยอ๋อโชคดีที่ว่ามันเลี้ยว มันจะมีที่จอดรถอยู่ตรงนี้เกมเกมขับมาเลยนะ
เออผม รถผมแข็งโป๊กเลยอะผมบอกเลย
มันจะเป็นไหลทางอ่ะ มันจะเป็นมันจะเป็นไหลทางตรงนี้อ่ะ
เนี่ย
เนี่ยข้างๆสถานีรถไฟเออไม่ใช่ไอ้รางรถไฟอ่ะ
เอาคู่หูพี เทหินแป๊บนึงผมกำลังได้เทเลย
โอ้อันนี้หน้างานขุดท่อระบายน้ำนะครับผม อันนี้น่าจะเหมาะสำหรับแมคโครเล็กนะครับนี่ ดินน่าจะแข็งหน้าดูนะครับแบบนี้เกมเทสเสร็จแล้วเหรอ
เอ่อเปิดตัวแม่ครับ
เราบินไปดูพี่ในเกมสักหน่อยนะฮะ
ใช่ใช่
ไหนไหนพี่ในเกม
ตัวแม่เทไว้พี่
ไหนไหนนี่อะโถ เสร็จแล้วนั่นน่ะ เดี๋ยวจะตีวงออกพ้นหรือเปล่าพี่ว่าไม่พ้นนะ
โหพี่โอ้โหระดับ ระดับเซียนนี้พี่
ไหน
อยู่
เออได้หรือเปล่า
โห
ปังโอ้โหพ้นนะ พ้นเลยอ่ะ
หน้าชนนิดหน่อยหน้าชนนิดหน่อย
นิดหน่อยอ่ะ <laughs> นิดหน่อย
แต่เอาแต่ลูกผมไม่เกี่ยวกับรั้วไงพี่โอ้โหโคตรชิว
นั่นไงโอ้โหเกี่ยวไปแล้วอ่ะ เกี่ยวไปแล้วเกี่ยวไปแล้ว เดี๋ยวมานี่แล้วมานี่ อ่านั่นแหละ
พี่ไม้เขาบินอยู่บน อ่าบนหัวของเราแล้วทุกคนนะ
มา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  ต่อท้ายเลยลูกพี่ต่อท้ายเลยอ่า โอเคครับผมอ่าเรียบร้อยนะฮะประเดิมงานแรกนะครับผมเป็นงานอ่าทางโรงโม่เขานะฮะ โอเคครับใครที่ชอบฝากกดไลค์ให้ด้วยละกันนะครับผมเหมือนเดิมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเอาละไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม